วันนี้ คณะสารพันสระแก้วน้อยพัฒนาหมู่ที่เก้า ได้เข้าร่วมสืบสานประเพณีขับร้องสรภัญญะทำนองอีสาน พร้อมทั้งชาวตำบลสระแก้วทุกๆหมู่บ้าน ซึ่งมีจำนวนสี่บทกลอน กลอนที่หนึ่ง กลอนบูชาดอกไม้ กลอนที่สอง กลอนต่อต้านยาเสพติดซึ่งเป็นกลอนบังคับ กลอนที่สามกลอนพุทธประวัติกำเนิดพระพุทธเจ้า กลอนที่สี่ กลอนสระแก้วน้อยลำลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ผู้ฟังเอ๋ย แม่นกินกอยบ่คือเขาซื้อว่าแถนกับเล้าจักบ่ได้คือไม้ไผ่ สายลำธารมันหักไหลสู่ไตบ่เคยได้สู่เหนือ มีนางามป่าให้เป็นนางเหือมีเกลือให้ป่าเนา ข้าถาดีคันบ่เราทองไว้เทว่าไทยบ่รักษา ลองฟังเมืองเด้อแม่ป้าฉันสิว่าตามบทกลอน เป็นสุนทรสารพันกรสร้างสันนิธานไว้ กำเนิดมีแต่ข้าวครั้ง ตำนานพุทธกาลตำนานกล่าว ประเพณีของเฮา มาซอยสารสืบไว้เฮาสิได้แต่สิ่งดีพี่น้องเอ๋ย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปวงค่ะ
พระนมกร น้อมวิงวอน อาราธนา ระลึกถึง องค์สัมมา น้อมบูชา ด้วยเก้าเสียน ด้วยจิต นำความเพียร อภิวาท พระธรรม สังฆา ผู้น้อมนำ
แต่วิดีโอที่เขาลงไว้เขาเบิ่งกับเขา
ปฏิบัติ พระวินัย ด้วยธูปเทียนและดอกไม้ น้อมนมัส ตั้งนะโม ขอพร องค์พุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ ส่งผล ให้ชัยโย แก่ปวงข้า ดังว่าเธอ
ฟังดู เถิดพี่น้อง ฟังทำนองบทสุนทร ฟังกลอน
ที่นำมา เป็นเรื่องยานตราย เดี๋ยวนี้ในเมืองไท ย สับสนวุ่นวายสุทันละนา เยาวชนลงเสพติดยา การศึกษาแสนจะมืดมน เราทุกคนจงสนใจสักนิด ปัญหายาเสพติดกำลังฮิตเหลือหลาย รัฐบาลจึงมีนโยบาย ที่จะทำลายพ่อค้ายาเสพติด ให้ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต พ่อค้ายาเสพติดคือพวกคิดทำลาย ทั้งผู้ซื้อและคนที่ขาย มีอันตรายตายแน่นอน เยาวชนทุกคนฟังก่อน เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ก่อนจะเสียใจ ความหวังจะพังทลาย หากใครลงไป เสพติดยา ให้โทษสร้างปัญหา หมดฤทธิ์ยาหูตาลาย ประสาทร้อนโมโหง่าย ทำผิดไป ไม่รู้ตัว หากเยาวชนยังรักครอบครัว จงอย่าพาตัวไปเสพติดยา อย่าขยันหรือว่ ยาบ้า มันคือตัวยาที่อันตราย ท่านทั้งหลายก็รู้กันดี เวลาที่วีมีถูกวัน ไหลขาปนยิงชิงกัน สารพันปัญหามี ยาบ้าจะเป็นยาอี ให้พากันคิดดีก่อนที่จะกิน เพราะว่าชีวิตและทรัพย์สิน จะสูญสิ้นถ้าไปติดยา ชีวิตเป็นของมีค่า อย่าให้ยาบ้าเข้ามาทำลาย เราก็เตือนท่านทั้งหลาย พากันเลิกจะได้จะเป็นการดี ครอบครัวเราก็จะสุขี ถ้าในชุมชนไม่มีสิ่งเสพติด ถ้ารักครอบครัวและรักชีวิต อย่าได้คิดไปเสพติดยา พวกเราจงหันมา เพื่อช่วยกันพัฒนาในเขตชุมชน เราทุกคนจงมารวมใจ เลิกเสพเลิกขายกันเถิดนา เราทุกคนจงมารวมใจ เลิกเป็นทาสจานาขันเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย สองพันปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองของกรรม จึงได้นำพระคำสอนโปรดสัตว์ขจัดหอน ลองฟังกรอนตามขันสารพันสิได้กล่าว ประวัติขององค์พระสัมมาสัมพระพุทธเจ้าตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เชิญรับฟังสารพันจะได้กล่าว
ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์ สิทธัตถาพระนามเดิมพระองค์
เสียง
เชื้อสากยวงศ์วรรณองค์กษัตรา เกิดที่อินเดียกรุงกาบิลพา เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุทโธทานะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกราบเทวพาถึงสวนลุมพินีวาน ประสูติวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหกตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงพระสุดได้เพียงเจราตรี พระ นางประชาบริโคตมี รักกันชีวีเฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้สิบหกพระชันษา ทรงได้คู่วิวายโสธาราพิมพา ทรงของรู้ยี่สิบเก้าพระชันษา ทรงได้พุตราคู่บุญญาภาราหุน ทรงวายวุ่นในห่วงพระทัย เสด็จไปเห็นคนแก่เจ็บตาย เสด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี กันทกภาชีอนุมาฟังนาที ร่างกายนี้ทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป หกปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ใต้ต้นโพริมฝั่งนิรันชารา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง กิจของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา ทรงพระชนถึงวัยชรา แปดสิบพระชันษาพระองค์ทรงโปรงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรังปูเมืองกุสินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดากล่าวอำลาพระอนุ ข้าคาถาคตเจ้า ได้ตัดแก่พระอานนท์ถึงเวลาของเฮา สิอยู่ไปบ่มี ใด สาวกเอ๋ยให้สั่งมอนเอาไว้ สังขารคนนั้นบ่เที่ยง วายธรรมาสังขาราอานิจจาบ่เที่ยงมัน คือร่างเสื่อมสลาย ย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้เดิบลวงหายไปอย่ามามัวลาย แม่นพอยบ่ดีพ้น ข้ามเว้นจงแสวงสร้างทางระทำให้คือว่า พุทธศาสนา เฮาสิวางไว้ให้ อานนทาน ให้รับเอา ให้รับเอา นา พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน ใต้ต้นเดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนามวันวิสาขบูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดาฟังกลอนสุดท้าย สารพันจะได้ร้อยเรียงอำลา
เชิญเถอะพี่น้องคนไทยเชิญเถอะพี่น้องคนไทยเชิญตั้งใจฟังให้ดี
พวกดิฉันมาวันนี้ร่วมสืบสานประเพณี ปีนี้ก็เหมือนทุกปีสามัคคีรวมกันมา สระแก้วน้อยพัฒนาไม่ด้อยกว่าหมู่อื่นใดใด ส่งเข้าประกวดแข่งขันสารพันประจำปี เพื่อสร้างความสามัคคีและสืบสานตำนานไทย ตั้งแต่ปู่ย่าตายายไม่ให้หายไปจากนี้ ร่วมกันร้องทุกทุกปีสามัคคีคือพลัง ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ ท่านกรรมการที่สวยหล่อ ท่านนายกพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบต ที่ลืมบ่ได้ ชาวตำบลสระแก้วใหญ่ รวมพลังสามัคคีกันไว้เดี๋ยวดูทานให้หากัน พวกดิฉันสระแก้วน้อย ขอลาไปไว้สาก่อน ปีหน้ามาพบอีกที ปีหน้ามาพบอีกที สามัคคีร่วมกันมา เอาไว้โอกาสหน้าร่วมสืบสานสารพัน ปีนี้ต้องลาไกลต้องลาไปเด้อทุกทุกท่าน ความสุขเป็นของชาวบ้าน ความสุขเป็นของชาวบ้าน ทุกทุกท่านพวกดิฉันขอลา